สวัสดีครับ ก็เรียนกันต่อนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภานะครับ ตัวที่ 2 นะครับ ก็เราแบ่งเป็น3 step เหมือนเดิมนะมี routing สร้าง ACL แล้วก็ test นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต่อยอดจากอันที่แล้วนะครับ ก็คือเพียงแค่ว่าเพิ่มสวิตช์อีกหนึ่งตัวขึ้นมานะครับ เป็นแลน3ขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่คือตัวเพิ่มใหม่ขึ้นมานะครับ มี network ได้เป็น 192.168.4.0 นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็นะครับ ไม่จะโจทย์บอกว่าไม่ให้ C ไปยังแลน1นะครับให้ C นะครับ ไปยังแลน1ได้ แต่ D เนี่ยไม่ให้เข้าแลน1นะครับ แล้วก็ในส่วนของแลน4ที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะนะครับ บอกว่า permit นะครับ อนุญาตให้ HTTP จาก 192.168.2.0/24 สามารถเข้าได้ 2.0 ก็คือใครครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือแลน2นั่นเอง ก็คืออนุญาตให้องค์กรเครือข่ายที่มาจากแลน2นะครับ สามารถจะมาใช้ HTTP ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือ PTC แล้วก็ PTD นั่นเองนะครับ 2.2 กับ 2.3 นั่นเองนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็บอกว่านะครับ ก่อนอื่นนะต้องมาทำเรื่องของนี้แต่ก่อนนะเรื่องของ routing ก่อนนะครับ เมื่อมีแลน4เพิ่มขึ้นมานะครับ แน่นอนว่านะครับที่ R2 มี2 interface นะครับ แต่ว่าตอนนี้มี network การ add นะครับ network address ของแลน4เพิ่มเข้าไปด้วย นั่นหมายความว่านะครับที่ R2 จะต้องมีการ add network address ทั้งหมด2 record ด้วยกันก็คือตามนี้ IP route อันแรกก็คือบอกว่า 1.0 add ให้ R2 รู้จักแลน1ถูกครับ 1.0 ผ่าน 3.1 ก็คือขานี้นะครับ ตรงข้ามก็คือ IP address ของ R1 นั่นเองขา WAN link แล้วก็ถัดมาคือนะครับ network address ของ LAN 3 ก็คือ 4.0 นะครับ ผ่าน WAN link คือขานี้นั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับถัดมานะครับที่ทุนหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เรา add IP route เพิ่มให้เฉพาะ R2 นะครับ ก็คือ 40 เพิ่มให้มันนะครับ แต่ว่าที่ R1 นะครับ เมื่อมี LAN 4 เพิ่มขึ้นมาแล้วจำเป็นต้องมีการ add routing เพิ่มไหมครับ?
คำตอบคือไม่จำเป็น เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันต่อตรงอยู่ เห็นไหม R1 มีกี่ขาครับ มี 3 ขา เห็นไหมครับ LAN 4 เนี่ย มาต่อตรงอยู่กับ R1 ถูกครับ R1 จึงเรียนรู้ Network Address ของ LAN 4 โดยอัตโนมัติเหมือนเราได้เรียนไปแล้วในก่อนหน้านั้นนะครับสมมติว่านะครับ R1 ก็ไม่มีการ set routing เพิ่มเติม เพราะมันต่อตรงกับมัน มันก็เรียนรู้ด้วยอัตโนมัตินะครับ ถัดมานะครับ การสร้าง ACL นะครับ เราก็บอกว่านะครับ ที่ อันนี้ก็คือที่ R1 นะครับ มันเป็น standard อยู่นะครับ ก่อนอันนี้คือเซตมีอยู่แล้ว2ข้อคือ deny host 2.3 ก็คือ PC D นะครับ และ permit any คือนะครับ คราวนี้นะครับในส่วนของ ACL นะครับ เนื่องจากว่านะครับ จากโจทย์เนี่ยเราจะพบว่านะครับ มัน จากโจทย์เนี่ยพอเราเห็นว่านะครับ ก็มีการใช้ permit HTTP คือจะอนุญาตให้ PC C กับ D เนี่ยสามารถเล่นเน็ตได้ที่เว็บเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับ เห็นว่านะครับ Standard เอาไม่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า Standard เนี่ยมันเป็นแค่ layer 3 พอกล่าวถึง การเล่นเน็ตปุ๊บเนี่ยมันเป็น layer ที่ 4 ละนะครับ มันสูงกว่า layer ที่ 4 ละก็คือว่า ต้องใช้ข้อมูลของ L4 เนี่ยมาช่วยในการสร้างกฎ ได้แก่หมายเลขพอร์ตถูกไหมครับ ถ้าเป็น HTTP คือพอร์ต 80 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนจาก Standard มาเป็น Extension ละนะครับ นี่มาดูนะครับว่าต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้คือกฎข้อเดิมที่เป็นอันเดิมนะครับบน R1 นะครับ คราวนี้นะครับ ถัดมานะครับ เราก็บอกว่านะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็ที่ R1 นะนี่ที่ R1 นะครับ เราจะลบ standard ทิ้งไปก่อน อันนี้คือ ที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อจะให้เราฝึกลบให้เป็นนะครับนะครับ ก็เพื่อจะเปลี่ยนเป็นจาก standard เป็น extension นะ ก็เริ่มต้นนะครับก็บอกเข้ามาว่าเข้ามาที่ configuration mode นะครับ no access list 1 deny นี่คือกฎที่มีอยู่แล้ว ก็ลบกฎนี้ออกไป อันที่2 no ตามด้วย access list 1 permit any นะครับลบออกไป ลบเสร็จปุ๊บลองแล้วก็พอลบACL ทิ้งนะครับ ก็ต้องตามไปลบ ACL นี้ที่ interface ด้วยนะครับ ที่ apply ไว้ ก็เข้ามาที่ interface 0/0 ของ R1 นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำสั่งว่า no ตามด้วย IP access list group 1 out นะครับ ก็เสร็จ สมมติว่าลบ2ที่นะ ลบที่ ACL แล้วก็ลบที่ interface ที่ไป apply ไปด้วยนะครับ พอโชว์ access list ปุ๊บก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ว่างเปล่านะครับ อันนี้คือการ remove คือลบ standard ทิ้งไปเพื่อที่จะเปลี่ยนมาใช้เป็น extension แทนนะครับ ACL ตรงนี้ปุ๊บนะครับ เราก็พบว่านะครับ พอโชว์ปุ๊บ โชว์เสร็จปุ๊บคือไม่มีแล้วนะครับว่างเปล่าแล้วนะครับ คราวนี้นะครับเรามาสร้างนะครับ ตัวที่เป็น extension กันบ้างนะครับ เราก็บอกว่านะครับ โอเคครับ เริ่มต้นนะครับ access list port 100 นี่ก็เป็นระบุรู้ว่าไม่ได้เป็น extension นะครับ permit TCP permit คือ action ถูกไหมครับ ก็คือว่าถ้ากดตามเนี้ย มันตรงกัน match กันปุ๊บ action ก็คือ permit ก็คือให้ผ่านได้นะครับ คราวนี้มาดู permit ว่า parameter มีอะไรบ้างนะครับ parameter ตัวแรกคือบอกว่า ต้องเป็นโปรโตคอล TCP นะครับ ตามด้วยนะครับ 192.8.2.0 ตามที่ 0.00.25 อันนี้คือไม่ใช่ subnet mask นะมันคือ wildcard bit นะครับจำได้ไหมครับ 0.0.0.25 อันเนี้ยมันมีค่าแบบถ้าเกิดเทียบกับ subnet mask คือ 255.25.25.0 นั่นเองนะครับ ขออนุญาตเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ยังจำกันได้นะครับ ไฟล์นี้นะครับ ต้องมีติดตัวไว้เลยนะครับ ดูตารางนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับว่าเมื่อกี้นะครับ ถ้าเป็น wildcard bit ที่ทั้ง class C เลยนะครับจะเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเป็น subnet mask ก็จะเป็น 255.25.25.0 ใช่ไหมครับ ถ้าเขียนรูปของ wildcard bit นะครับ จะกลายเป็น 0.0.0.255 อันนี้คือหมายความว่า1 class C เต็ม ถูกไหมครับ กลับมาที่อันนี้นะครับ ที่ตรงนี้นะครับ เราบอกว่านะครับ อันนี้คือจะบอกว่า1 class C ของ 2.0 นะครับ ทั้งคลาสเลยนะครับ ก็เป็น 192.8.2.0 ตามด้วยตรงนี้นะครับ แล้วก็ host ถ้าเจอ host ปุ๊บรู้เลยว่าเป็นแค่ตัวเดียวนะครับ host 192.168.43 คืออันนี้เขาบอกว่านะครับ permit นะครับ ต้นทางทั้งต้นทางที่มาจากแลน2ทั้งหมดเลย ทั้งคลาส 2.0 เลยเนี่ยทั้งคลาสเลยนะครับ ถ้ามาจากแลน2นี่ที่เป็น 2.0 ปุ๊บเนี่ยอนุญาตหมดเลยนะครับ ต้นทางเป็นอย่างนี้ ถ้าปลายทางนะครับ จะไปยังเว็บเซิร์ฟเวอร์คือ 4.3 host นี่คือระบุว่าเป็นแค่ตัวเดียวถูกไหมครับ 4.3 นี่ก็คือตัวของเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่อยู่ในแลน3นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ เว็บเซิร์ฟเวอร์ 4.3 เห็นไหมครับ อยู่ในแลน3นะครับ คือจะบอกว่า ให้อุปกรณ์เครือข่ายนะครับ ในแลน2นะครับ เป็น C เป็น D เป็นใครก็ได้ที่อยู่ในแลน2นะครับ สามารถที่จะเข้ามาใช้งานบริการของเว็บเซิร์ฟเวอร์ได้หมดเลย คำพูดนี้แหละนะครับ มันก็เอาไปสร้างกฎได้ตามนี้ นะครับกฎข้อแรกนะครับ ก็คือบอกว่านะครับ permit ทั้งคลาสนี้เลยนะครับ ต้นทางเป็นอันนี้ ปลายทางเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ และ ให้ใช้ได้เฉพาะ equal คือเท่ากับนะครับ พอร์ต 80 เท่านั้น แปลว่า PCC PCD นะครับ ได้แค่เล่นเว็บไซต์นะครับของเว็บเซิร์ฟเวอร์แต่ทำอย่างอื่นไม่ได้นะ อาจจะ เข้าไปดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ FTP ไม่ได้ ก็คือ service อื่นๆใช้ไม่ได้หมดเลย ได้แค่ service เดียวคือ เล่นเว็บเท่านั้นนะครับ ถัดมาบรรทัดที่2นะครับ permit IP 192.168.2.0 .2.2 .2.2 คือใครครับ คือ PC C นั่นเองนะครับ ตามด้วย 0.0.0.0 อันนี้จะเขียนเป็นแบบ host ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเผื่อให้เห็นภาพมันมากขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวนี้สำคัญนิดนึงนะอาจจะช้านิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้อาจารย์เขียนเป็น ไอ้192นะครับ จุด 168.2.2นะครับ 0.0.0.0 เห็นไหม อันนี้คือเป็นการบอกว่านะครับ เพียงแค่ตัวเดียวถูกไหมครับ อันนี้คือใครครับ มันคือ PCC ถูกไหมฮะ อันนี้จะเขียน อีกวิธีหนึ่งคือเป็น host ก็ได้ ก็คือเป็น host ตามด้วย แบบนี้นะครับ มีค่าเท่ากันนะ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ คือระบุถึง PCC นั่นเองนะครับ เห็นภาพชัดเจนนะครับ เคลียร์นะครับ เพราะฉะนั้นครับบรรทัดนี้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือรู้ว่าตัวเดียวนะครับ ก็อนุญาตให้ PCC นะครับ ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ต้นทางนะ ปลายทางนะครับ ปลายทาง 1.0 นะครับ ตามด้วย อันนี้ต้นทางนะ ปลายทางเป็น 192.168.1.0 ตามด้วย uclass เป็น 0.0.0.255 ครับ ไปสักตัวหนึ่งให้ดูง่ายขึ้นนะครับ นะครับ อันนี้คือหมายความว่าไงครับ ถ้าเกิด 0 0 อันนี้คือแค่ตัวเดียวถูกไหม ถ้าเจอแบบนี้ปุ๊บรู้เลยว่าทั้งคลาสเลยนะครับ อันนี้คือหมายความว่านะครับ อันนี้คือทั้ง แลนหนึ่งนะแลนหนึ่งทั้งหมดนะครับ อันนี้คือหมายถึงว่า ทั้งคลาสนะครับ ที่เป็น 192.8.1.0/24 ทั้งคลาสเลยนะครับ ก็คือบรรทัดนี้ก็แปลว่านะครับ แปลว่าถ้านะครับ PCC นะครับ จะวิ่งไปยัง PCA PCB ก็ได้ ใครก็ได้ที่อยู่แลนหนึ่งนะครับทำไมครับ Action คือ permit หมดเลย กฎข้อนี้นะครับสำคัญนะกฎข้อนี้นะครับบรรทัดนี้นะครับ มันจะมีค่าเท่ากับ standard access list ที่เราลบทิ้งไปเมื่อสักครู่นี้จำได้ไหมนี่ครับกับกฎข้อนี้เท่ากัน อันนี้เป็นการเขียนเพื่อ deny PCD ถูกไหมแต่ allow C ใช่ไหมครับ แต่อาจารย์เขียนให้ดูนี่คือการเขียนด้วยstandard คราวนี้พอตัวอย่างถัดมาเนี่ยนะครับ จะเขียนแบบนี้แหละครับ คือเงื่อนไขผลลัพธ์เหมือนกัน แต่เขียนด้วย extension เขียนยังไงนะครับนี่คือสิ่งที่อาจารย์จะบอกเรานะครับ ก็คือใช้แบบนี้นะครับอันนี้คือบรรทัดนี้แหละครับ มันเปลี่ยนจากการเขียนแบบ standard มาเป็น extension ละนะครับแบบนี้นะครับ แต่ผลลัพธ์เหมือนกันก็คือว่า allow C นะครับ แต่ D ไม่ allow นะครับถัดมานะครับ เมื่อเราสร้างกฎเสร็จปุ๊บเฮ้ยกฎ2ข้อนี้นะครับ มัน cover requirement เรียบร้อยละกฎข้อแรกบอกว่านะครับC กับ D สามารถจะท่องเว็บไซต์ 4.3 ที่อยู่ในแลน 3 ได้เท่านั้นนะครับ คนอื่นใช้ไม่ได้นะ A B ใช้ไม่ได้นะครับใช้แค่ C กับ D กฎข้อที่2บอกว่าเฉพาะ C เท่านั้นนะที่สามารถจะเข้าไปยังแลน 1 ได้นะครับ นี่คือกฎของนี่คือ procedure สร้างขึ้นมานะครับ ถัดมาก็ apply นะครับ access list หมายเลข number 100 ที่เป็น extension เนี่ยเข้าไปยัง interface F0/0 นะครับ IP access list group 100 แล้วก็เป็นขา in นะครับ แล้วก็ลองโชว์ access list ดูว่าก็จะพบว่าที่ R2 ก็จะกลายเป็นนะครับ extension IP list นี้นะครับ ตามนี้ เห็นว่าครับ อันแรกนะ permit TCP นะครับ equal 80 จะกลายเป็น permit TCP นะครับ ตามด้วย ทั้ง class LAN 2นะครับ host นะครับ 43 equal www นะครับ อันนี้ก็คือมันจะแปลงเป็นตรงนี้นะครับ ตัวเดียวกันนะ gen port 80 หรือว่า www เนี่ยคือมีค่าเท่ากันนะครับ นี่เป็นชื่อโปรโตคอลนะ นี่เป็นหมายเลขพอร์ตนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้อีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ คือตอนนี้อาจจะดูนี่ก่อนนะครับ นี่ที่ R2 นะ เราก็มาโชว์ที่ R2 show run ดูปุ๊บ ที่ R2 fast 0/0นะครับ ก็จะมี IP access group 100 in นะครับ แล้วก็จะมี access list ตรงนี้ 2 ข้อนะครับ เกิดขึ้นมานะครับ ตามที่ config ไปนะครับ คราวนี้ลอง test ดูบ้างนะครับ test อันนี้เข้ามาที่เว็บเซิร์ฟเวอร์ ไม่ใช่นะทุกที อันนี้ที่ PCC นะ PCC นะครับ ที่ PCC ก็ ลองเข้าไปยังเว็บเซิร์ฟเวอร์ 43 ดู พบว่าเข้าได้ ก็คือเหมือนที่เราสร้างไว้นะครับ PCC PCD เล่นเว็บได้ถูกไหมครับC เล่นเว็บได้นะครับ แล้วก็ถัดมา ที่ PC ที่ PCC นะครับ ก็ ping นะครับ ping ไปยัง 12 คือ PCA ที่อยู่แลน1จำได้ไหมครับ Ping ได้นะครับ ping ไป PCB LAN 1ก็ ping ได้อีกนะครับ ping สมมติว่านะครับ ตอนนี้ ปกติจะสร้างเอาไว้ครับว่า C สามารถจะเล่นเว็บได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ C สามารถ ping A B ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมานะครับ ก็ ให้ C ping ไปยังเว็บเซิร์ฟเวอร์บ้าง ถามว่า ping ได้ไหมครับ ต้องดูกฎข้อนี้นะครับ ที่เราสร้างเอาไว้ ว่ากฎอนุญาตหรือเปล่า กฎข้อแรกนะครับ เขาบอกว่านะครับ 2.0 นะครับ จะเป็น C หรือ D ก็ได้นะครับ สามารถจะ access เว็บเซิร์ฟเวอร์ได้ แค่นี้ถูกไหม ดังนั้นการที่ C กับ D ping มาที่เว็บเซิร์ฟเวอร์ ping ได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ เพราะอันนี้อนุญาตแค่ web service เท่านั้น นะครับ ดังนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ PCC นะครับ PCC ping A ได้ ping B ได้นะครับ แล้วก็ ping ไปยัง ส่วนพอ ping ไป ที่เราเตอร์ไม่ได้ละเพราะเราเตอร์ไม่อนุญาตนะครับ นะครับ PCC อันนี้คือสรุปว่านะครับ PCC เนี่ยนะครับ ping ไปยังแลน1ได้นะครับ แต่ ping ไปยังแลน4ไม่ได้นะ เพราะว่าแลน4เนี่ยนะครับ อนุญาตให้เล่นแค่ web service เท่านั้นนะครับ แล้วก็นะครับ PCC นะครับก็ อันนี้คือการ ping ไปยังเมื่อกี้ ping ไปยังที่เราเตอร์ใช่ไหมครับ ping ไม่ได้นะครับ เพราะแล้วก็ ping ไปยังที่ web server ด้วย ก็ไม่เช่นเดียวกัน เพราะเราอนุญาตเพียงแค่ เล่นเว็บเท่านั้น ping ไม่ได้นะครับ ถัดมามาที่ PCD บ้าง ซึ่ง C กับ D เนี่ยอยู่แลน2ทั้งคู่นะครับ ที่ PCD ปุ๊บนะครับ เข้าไปยังเว็บไซต์เว็บเซิร์ฟเวอร์ 4.3 ในแลน3ได้นะครับ access ได้ PCD นะครับ ping ไปยัง PCA ได้ไหมครับ ไม่ได้ นะครับ PCD ping ไปยัง PCB ในแลน1ได้ไหมก็ไม่ได้นะครับ ก็เป็นตาม requirement ที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ PCD ก็ ping ไปยังแลน4ไม่อยู่แล้วนะครับ ทั้งเราเตอร์ก็ไม่ได้ เว็บก็ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเราอนุญาตเพียงแค่เว็บเซิร์ฟเวอร์ แค่ web service นะครับ นะครับ PCC ping ไปยัง A ไม่ได้นะครับ ping ไปยัง B ไม่ได้นะครับ แล้วก็ ping ไปยังเราเตอร์ ฝั่งแลน3ไม่ได้ แล้วก็ ping ไปยังเว็บเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ก็ตรง ตาม requirement นะครับ นะครับ คราวนี้แลบหนึ่งที่ต้องทำส่งกันวันนี้นะครับ ก็คือว่า ทำตัวอย่างที่1นั่นเองตามนี้นะครับตัวอย่างที่1ก็เป็นแลบที่1แล้วก็ แลบที่2ก็จะเป็นตัวที่2นะครับทำส่งกันในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ส่วนใครที่ไม่สะดวกวันนี้นะครับ ก็สามารถทำส่งเป็นการบ้านได้นะครับ ก็สรุปว่านะครับต้องส่งแลบ1แลบ2นะครับ แต่วันนี้จริงๆอยากให้ส่งวันนี้นะครับ เพราะว่าจะไม่มีการบ้านค้างๆนะครับ ในช่วงบ่าย แล้วก็ถ้าเกิดทำเสร็จไม่ทันก็ส่งได้ไม่เกินวันศุกร์หน้านะครับ